สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันที่ 30 ตุลาคมนะฮะคิดดูนะฮะเมื่อกี้ว่าวันที่เท่าไหร่ 30 ตุลาคมนะฮะผมเข้าปากครับไอ้เหี้ย 30 ตุลาคมวันอะไรวะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมนะฮะอาจจะสังเกตนะฮะว่าตอนนี้ผมใส่ชุดเดิมใส่ชุดเดียวกันกับเมื่อวานเลยนะฮะแล้วก็ บรรยากาศก็เหมือนยังมืดอยู่นะฮะแต่เพราะมันเป็นเพราะว่านี่มันเป็นคืนเดียวกันที่ผมปิดคลิปไปเมื่อวานนี้ก็นี่ที่ผมถ่ายตอนนี้นี่คือเพราะว่าผมนึกได้นะฮะว่าพรุ่งนี้เพื่อนผมเขาจะมาติวกันใช่ไหม แล้วบางทีมันอาจจะมันไม่ได้ติวที่ห้องนี้หรอกแต่บางทีมันอาจจะเข้ามาในห้องนี้ก็ได้เพราะว่าบางทีผมถ้าเกิดผมมาติวผมต้องเข้าไปหยิบคอมในห้องนี้ผมไม่ก็อาจจะนั่งอยู่ในห้องนี้ยังไงก็ได้อย่างเงี้ยมันก็จะแต่นั่นแหละฮะ ที่ผมอยากถ่ายมันเป็นเพราะว่าทุกท่านโปรดดูสภาพห้องของผมให้ดีทำไมกล้องเบลอวะไอ้เหี้ย นี่คือได้นะ โปรดดูสภาพห้องผมนะฮะดูที่พื้นนะฮะกางเกงกองอยู่บนพื้นนะฮะดูบนโต๊ะนี่นะฮะ ของวางอยู่เต็มโต๊ะนะฮะอยู่บนชั้นนี่นะฮะเสื้ออะไรเต็มเลยนะฮะดูที่ประตูนะฮะมีเสื้อแขวนอยู่หน้ากากแขวนอยู่นะฮะดูที่ตรงนี้นะฮะเสื้อก็แขวนกันอยู่แล้วก็แบบไอ้นี่ก็แบบเละเทะเลยนะฮะดูที่ที่นอนผมนะฮะที่ตรงนี้ก็มีของวางอยู่อะไรเต็มเลยนะฮะดูที่โต๊ะคอมผมนะฮะก็โอ้โหนี่ฮะมีทั้งขวดน้ำมีทั้งไอ้นี่มีทั้งไอ้ตรงนี้เยอะแยะเลยนะฮะดูที่เก้าอี้นี่นะฮะก็เกะกะอยู่นี่นะฮะดูที่พื้นนะฮะโอ้โหมีขวดน้ำอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็แบบมีสายด้านสายอะไรเต็มเลยนะฮะอะไรวะนั่นน่ะ อะไรวะนั่นดูที่ตรงนี้นะฮะดูนะฮะ ดูนะครับใยแมงมุมเกาะเต็มเลยใยแมงมุมเกาะเต็มเลยดูสิมันเป็นรังแมงมุมไปเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะหนังสือการ์ตูนกูจะมีแมงมุมอยู่ในการ์ตูนกูแล้วนะฮะจะเขียนหนังสือการ์ตูนเรื่องใหม่ที่มีแมงมุมเป็นตัวนำตัวหลักนะฮะ <laughs> ต้องทำความสะอาดห้องเนี่ยไม่งั้นกูอายเพื่อนชิบหายแน่ๆปั๊มบัม ทันทัน อะไรของกูเนี่ย เริ่มแรกเลยนะฮะต้องทำลายใยแมงมุมพวกนี้ไปก่อนนะฮะถึงแม้ว่าไอ้แมงมุมพวกนี้มันจะ ต้องการที่อยู่นะฮะแต่มึงจะมายุ่งในห้องกูไม่ได้มึงไปที่อื่นต้องตายไปซะต้องหายไปซะ ไอ้เหี้ยออกไปออกไป ไม่กวาดจากใยไม่มีนะฮะน่าจะมีแหละแต่ว่าไม่น่าจะอยู่ ไม่น่ามันน่าจะอยู่ข้างบนนะที่เกียจใช่ไหมเอาไม้กวาดเฉยๆก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้ส่งมาโอ้โหฝุ่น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 กูปิดพัดลมก่อนกูไปเปิดพัดลมอยู่แล้วไอ้ยา ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำความสะอาดอะไรตรงนี้มา นานแค่ไหนแล้ววะครั้งสุดท้ายหรืออาจจะเป็นครั้งสุดท้ายอาจจะเป็นตอนที่ทำความสะอาดห้องใหญ่เมื่อกี่เดือนก่อนนะโอ้โห โอ้โหฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นเยอะมากเลยอะไอ้เหี้ย โอ้โหหนังสือเก่าเก่ากเลยนะฮะ เราได้ฝุ่นขึ้นอย่างนี้เป็นร้านอะไรวะฝุ่นขึ้นอย่างนี้มันเป็น ร้านขายหนังสือมือสองของเก่าไอ้ห่า โอ้โหนาฬิกานี่ก็ นาฬิกานี่เป็นฝุ่นขึ้นฝุ่นเกาะเลยอะไอ้เดินไม่ตรงนะฮะตอนนี้ไม่ใช่ สามทุ่ม 10 นาทีนะฮะตอนนี้ตีสองกว่าแล้วแหละแต่เดี๋ยวแต่ต้อง มันนึกได้ไงว่าต้องจัดก็ไปทำมันตอนนี้แหละคราวที่แล้วทำความสะอาดห้องก็ทำตอนตีสองตีสามเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงนะฮะผมเป็นคนแปลกประหลาดอย่างนี้อยู่แล้วแล้วยังไงผมก็อยากจะ แบบนอนให้ไม่ครบ8 ชั่วโมงเลยคืนนี้เพราะว่า มะรืนเนี้ยผมต้องไปเรียนไม่ใช่มันพรุ่งเนี้ย ผมต้องอะไรนะ ผมต้องไปสอบตอนประมาณ8 โมง 9 โมงไงผมก็เลย คิดว่าผมจะ นอนให้ไม่พอนะฮะพรุ่งนี้ผมจะได้คืนนี้ผมจะได้ นอนเร็วๆได้นะฮะ <laughs> จะได้นอนพรุ่งนี้จะได้นอนพอเพื่อที่จะไปสอบนะฮะนี่คือแผนการเหี้ยแปลกประหลาดของผมแต่นั่นแหละ ผมกวาดตรงนี้เสร็จแล้วมั้ง นี่เวลาก็ผ่านไปหลังจากที่ถ่ายคลิปที่แล้วก็ผ่านไปนานแล้วนะฮะ ก็ ผมจัดห้องจัดความสะอาดอะไรก็ตามที่ผมพอใจแล้วก็ปัดฝุ่นอะไรไป ก็ปัดไปได้ตามที่ผมอยากจะปัดแล้วนะก็ยังพอมีอยู่แหละแต่ ก็ปัดไปได้เท่าที่จะปัดได้นะคงไม่มีใครปีนขึ้นมาดูข้างบนหรอก แต่ถ้าเกิดหยิบมาก็เห็นฝุ่นแหละไม่เป็นไรฮะ แต่ไอ้พวกใยแมงมุมใหญ่อะไรตรงนี้ก็ไม่มีละไอ้ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีฝุ่นอะไรเยอะแยะละ นาฬิกานี่ผมก็ปัดออกไปแล้วนะฮะ พื้นก็กวาดแล้วถูพื้นแล้วนะฮะนี่ยังไม่แห้งเลยนะเห็นไหม ไอ้ ตรงนี้ไอ้ตรงที่เก็บเสื้อเก็บกางเกงผมพับเรียบร้อยแล้วนะฮะพับที่นอนเอาไว้ตรงกลางแล้วก็กระเป๋าผมเอามาวางไว้ตรงนี้แทน เดี๋ยวต้องเอาถุงพลาสติกนั้นออกไปนะฮะ ถุงพลาสติกไอ้อันเนี้ย ไอ้อันเปล่าเนี่ยคืออะไรวะ <laughs> มาจากไหนไอ้ชั้นนี่ผมก็ เมื่อก่อนเนี้ยฝุ่นมันเขอะเลยนะฮะนี่ก็ <coughs> เอาไปล้างเรียบร้อยแล้ว พวกของอะไรก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วของในชั้นเนี่ยคีย์บอร์ดอะไรก็เอาไว้ตรงนี้ฮะนี่ก็จัดเรียบร้อยนะฮะ โต๊ะทีวีก็ จัดไปแล้วแหละมันก็ผมไม่ได้ปัดฝุ่นมากเลยตรงนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมันก็ไม่ค่อยเห็นไง <coughs> เพราะว่าสีมันเป็นสีแบบนี้ไงสีโต๊ะเป็นสีแบบนี้ ทีวีก็ปัดฝุ่นไปแล้วนิดนึงนะฮะ ไอ้ตรงหนังสือนี้ก็พอปัดไปมั่งแหละก็ <coughs> พอใช้ได้นะฮะ ใต้เตียงผมก็ทำความสะอาดแล้วนะฮะแต่ไม่เห็นนะฮะไม่เห็นอะไรเลยนะฮะตอนนี้มันคงไม่เห็นหรอกว่ามันจะสะอาดแค่ไหนแต่ว่าผมก็กวาดไปแล้วตรงใต้เตียง ถูพื้นไปแล้วด้วยฮะถูพื้นทั่วแล้วทั้งใต้เตียงทั้งตรงนี้ โต๊ะนี้ก็ไม่ค่อยจะจัดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรหรอกไอ้โต๊ะเนี่ย เอาไว้งั้นแหละมันไม่ได้รกอะไรมากมายนะฮะ ส่วนไอ้อะไรพวกนี้ไอ้เข็มขัดที่มันรกอยู่ตรงแถวๆนู้นผมก็เอามาแขวนไว้ตรงนี้แล้วนะฮะไอ้ผ้ากันเปื้อนที่ผมใส่ปกติก็เอาไว้ตรงนี้ไอ้กระเป๋าสะพายอันเก่าผมเอาไว้แขวนไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ นั่นแหละ ผมก็ทำตามที่ผมพอใจแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวผมนี่มันดึกมากแล้วเนี่ย ถ้าไงเดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วนะฮะก็ นั่นแหละ ไปเจอกันในตอนที่ผมตื่นแล้วนะฮะเย้
ตอนนี้เสร็จ อย่ามาเป็นแบบธาตุน้ำแข็งกับธาตุ
อ๋อ มาเป็นน้ำแข็งกันแล้ว
อืม
ใช่ นี่ก็ตื่นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะพวกนี้เขาก็มาติวกันแล้วนะฮะนี่ฮะเขากำลังติวกันอยู่นะฮะตอนนี้ดูสิฮะติวมา
ตั้งใจติวมากเลยนะ
อยู่ว่าจอยเอามาเลย
ไม่ได้เอามาจ้า
เนี่ย นั่นแหละ
เอ๊ะเราอุตส่าห์ตั้งใจติวนะแบม
ครับเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปสอบวิชาเกณฑ์คินศาสตร์กันนะฮะเราก็เลยต้องตั้งใจติวกันแบบนี้กันอยู่ก็ นั่นแหละจะติวต่อ
ชักกลัวแล้วสิพรุ่งนี้จะมีเงินไปกินชาบูไหมเนี่ย
เขาเข้ามากันในนี้ไปแล้วนะฮะเข้ามาเล่นกันในนี้แล้วเชื่อมกับทีวีเลยตอนนี้กำลังจะทำพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าบอนชอนกันอยู่นะฮะนี่
อ๋อ
สั่งบอนชอนมากินนะฮะอันนี้คือข้าวอะไรวะ
บิบิมบับ
บิบิมบับ
ไก่บอนชอน
แล้วก็ไก่บอนชอนอยู่ในกล่องนะครับนั่นแหละ ไอห้องเมื่อกี้มันไฟมันมืดไงมันนั่งไม่ได้ก็เลยต้องมานั่งในนี้เพราะนี้มันก็ทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มอย่างมืดแล้วแหละ
เจ้าที่คนทานอาหารวันนี้มาแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ที่มาบู
พามพามพาม
ไม่เหนื่อย
ดันดัน โอเคกินกิน
ไม่ต้องถ่ายก็ได้แบบเขิน
อยากถ่ายจากมุมนี้ไง มันเป็นมุมมองใหม่
นี่นะบทกลับจนภัยบทที่8เนี่ยโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวดูดิ อุ้ย ของรางวัลเซตก่อน ของรางวัลเป็นเซตนี่เหรอ บูชาดีอะสมมติ9ชิเมนาวา
ว่าไปกี่โมงแล้วอะ
ทุ่ม43
โอ้
อะไรอะ ที่กำลังคิดเลย
อ๋อไม่เดี๋ยว
ออกมาจากที่ร้านแล้วนะฮะ นี่เดินมาดูเบเกอริตนิดนึง <laughs> ผมเปิดประตูได้แล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ ผมทำได้ <laughs> มันเป็นยังไงวะพิซซ่าทุเรียนชีส <laughs> รสชาติมันเป็นยังรสชาติมันจะเป็นยังไงวะ แม่ง ก็ไม่กล้าสั่งมาลองกินด้วยนะ <laughs> ไม่รู้มันจะรสชาติเป็นยังไง ส่งพวกนั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ตอนนี้กำลังจะ กลับร้านแล้ว เมื่อกี้ในที่ร้านเบเกอรี่ก็ซื้อ บราวนี่มา ถุงหนึ่งนะฮะ จะลองกินนิดนึงแล้วก็ได้ไอ้โค้กสีขาวเนี่ยโค้กรสแตงโมองุ่นอะไรสักอย่างเพื่อนะฮะนี่แหละเดี๋ยวกลับห้องแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปอ่านหนังสือตอนนิดนึงพรุ่งนี้มีสอบนะฮะ <laughs> มาติวมาเดี๋ยวก็ต้องกลับไปอ่านทบทวนอีกรอบหนึ่ง นี่ก็ขึ้นกลับพอกลับขึ้นมาก็ขึ้นมาขี่จักรยานนี่นะฮะ ขี่ไปชั่วโมงหนึ่งแล้วตอนนี้โอ้ย เหนื่อยนิดนึงนะฮะแต่ก็นั่นแหละ ถึงจะยังเกิดอะไรถึงจะไม่ได้ลงไปทำงานถึงจะลาเพื่อนมาผมก็ต้องขึ้นมาขี่นะฮะ ไม่งั้นผมถ้าเกิดผมไม่ขี่ไปหนึ่งวันผมก็จะไม่ขี่ไปตลอดนะฮะผมรู้ตัวดีว่าผมเป็นอย่างนี้ <laughs> นั่นแหละ ขี่ได้ละชั่วโมงหนึ่ง นี่ก็ ผมก็ยังไม่ ผมก็ยังได้ออกกำลังกายอยู่นะนี่น่าจะครบอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งที่ผมขี่จักรยานนี่1 ชั่วโมงทุกวันนะ ก็ดีแล้วนะฮะอยากจะขี่ไปเรื่อยๆมันจะได้ ดีต่อสุขภาพนะฮะ ลงมาข้างล่างก่อน ตอนนี้ผมกำลังตัดต่อ Vlog อยู่นะฮะผมก็ตอนนี้ก็อยากจะไปเอาวิดีโอจากกล้องวงจรปิดอยู่นะฮะแต่ตอนนี้ผมกำลังจะพอจะกดเข้าไปดูนะฮะ ก็มี error ขึ้นมานะฮะแต่ ท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยนะฮะ ว่าไอ้ error นี่มันหมายความว่าอะไรฮะมึงจะพูดมึงต้องการสื่ออะไรกับผมครับคุณ iCam 365นะฮะจะทอนบลักเอ็ดดี นะฮะก็เข้าใจมากเลยฮะโอ้ย อีเหี้ย เฮ้ย what the fuck is going on man เมาส์ทำไมกูเป็นงี้เอาเมาส์กูกระตุกอีกเอาเข้าไป ช่วยเถอะช่วยเถอะเอาอีกทีเอามา มึงอย่าพูดภาษาเอเลี่ยนกับกูกูต้องการจะคุยกูไม่ต้องการกูต้องการจะเข้าใจมึงอะไอแคมมึงคุยกับกูหน่อยมึงอย่าค้าง What the fuck นะฮะ ถึงผมจะเรียนอักษรศาสตร์แล้วก็ผมก็ไม่เคยเห็นคำนั้นมาก่อนนะฮะ สงสัยต้องไปตามหาคนที่เข้าใจนะฮะต้องไปหา อะไรอะ <laughs> เจ้าของไอ้บริษัทที่ทำไอ้กล้องไอแคมนั่นแหละแล้วไปถามว่ามึงพูดอะไรมึงฮะมึงเขียนอะไรเนี่ยมันหมายความว่าอะไรก็นะครับ จะว่านั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ก็อยากจะเห็นนะผมตัดต่อไอ้อะไรวะ ตัดต่อไอ้พวก vlog อยู่อะนี่ก็ตัดต่อถึงวันที่22 สิง ตุลาคมไอ้เขียนมาสิงหาไอ้เหี้ยเขียนผิดแต่ต้องแก้นะ22 ตุลาคมฮะวันที่ผมอะไรฮะวันที่ผมไปขี่จักรยานในมอแล้วก็ เอาหูฟังมาใส่แล้วก็โยโยโยปิดไฟ เรื่องเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะผมต้องไปโหลดเพลงมาแบบต้องเอาเพลงใส่ให้มันเข้ากับไอ้ที่ผมทำจังหวะนั่นแหละให้มันฟังดีๆนะครับแม่งจะได้ไม่เหี้ย มันก็จัดอยู่ตั้งนานเมื่อกี้แต่นั่นแหละฮะวันนี้ผมตัดต่อตั้งแต่1 ตุลาถึง20ไม่ใช่วันนี้2วันนี้ผมตัดต่อตั้งแต่1 ตุลาถึง22แล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวก็เอาลงไปอัพโหลดก็นั่นแหละ ก็ใกล้ถึงแล้วนะฮะมันใกล้จะกลับมาถึงปัจจุบันแล้วนะฮะ เมื่อคุณเห็นคลิปนี้แล้วก็น่าจะเป็นวันที่1เดือนหน้าเดือนอะไรวะ พฤศจิกายนนะ <laughs> โอ้ยนะฮะวันที่1พฤศจิกายนน่าจะเป็นวันที่คลิปนี้ออกมานะฮะเพราะว่า ตอนนี้ผมตั้งเวลาอัพไปแล้วตั้งแต่วันที่1ถึง22กำลัง render อยู่เอาวันที่1ถึง21อ่ะผมตั้งไว้แล้วมันอยู่ในวันที่อะไร มันอัพลงวันที่1เลยตั้งแต่เที่ยงคืนยันประมาณตอนนี้ประมาณ8 โมงเช้าแล้วอัพทุกครึ่งชั่วโมงนะฮะ นั่นแหละ วันนี้อัพถึงเดี๋ยวตัดต่อถึง22ก็พอแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พอสอบเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวก็คงจะเดี๋ยวก็จะกลับมา ก็คงจะกลับมาตัดต่อที่เหลือให้เสร็จอ่ะ23ถึง31นะฮะใช่ใช่พรุ่งนี้31พรุ่งนี้31พอก็จะเดี๋ยวถ่ายคลิปปิดคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปวันนั้นเลยนะฮะผมจะได้กลับไปอยู่ในปัจจุบันทุกสักทีนะฮะผมอยู่ในอดีตมานานแล้วผมต้องอยู่ในปัจจุบันมั่งเพราะว่าคนที่อยู่ในอดีตนานเกินไปแล้วก็ <laughs> มันก็จะกลายเป็นแค่ความทรงจำนะฮะคนที่อยู่ในอดีตก็คือคนที่ไม่อยู่แล้วนะฮะตอนนี้พูดง่ายคือคนที่อยู่ในอดีตคือคนที่ตายแล้วนะฮะผมยังไม่ตายฮะผมต้องกลับมาปัจจุบันได้ฮะ แต่ผมยังไปอนาคตไม่ได้นะฮะเพราะว่าผมไม่มี time machine ผมต้องไปตามหาโดเรมอนฟากฟ้า ค้นฟ้าคว้าโดเรมอน เฮ้ยพูดอะไรวะกูพูดอะไรเนี่ยกูพูดอะไรกูพูดอะไร แม่งบ้าบอกไอ้แคมนี่มันสักพักนึงนะแม่งน่าเซิร์ฟเวอร์แม่งน่าจะ เข้าไม่ได้อะไรหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยหาคลิปแหละเอาจริงๆวันที่23ถึง31ก็ไม่ค่อยจะมีคลิปอะไรมากหรอกที่ผมเล่นอะไรกับกล้องนะฮะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีไม่ใช่เราไม่มีเลยแหละนะฮะแต่ว่ามันมีแต่ว่าผมลงไปทำงานเยอะไงบางทีอาจจะมีอะไรตลกตลกแล้วก็เอามาแทรกในนี้นิดนึงก็ได้นะฮะที่เพราะว่า ก็อยากจะเอาไอ้คลิปจากที่กล้องนี้มาใส่ด้วยนะเพราะว่ามัน แบบ มันเป็น footage ภาษาไทยเลยว่า footage มันเป็นส่วนหนึ่งของวิดีโออะฮะแบบมันผมจะเอามาสามารถเอามาใส่ vlog ได้ฮะมันเป็นช่วงที่แบบผมไม่ได้ถ่ายแต่ว่ามันแบบ ว่ามันจะมีหลายเวลาผมถ่าย vlog อะมันจะมีหลาย moment นะฮะที่แบบผมคิด ว่าเนี่ยถ้ากูเก็บไว้ถ้ากูถ่ายไว้มันก็ดีสิแต่ว่าผมไม่ได้ควักมาถ่ายไม่ทันไงแต่ บางที moment พวกนั้นอาจจะอยู่ในกล้องเนี่ยก็ผมก็เลยอยากจะเปิดกล้องให้ได้นะฮะแต่วันนี้คงเปิดไม่ได้ ก็คงต้องพรุ่งนี้นะฮะถ้าพรุ่งนี้เปิดไม่ได้ก็ไม่ what the fuck why เอ้ย แต่นั่นแหละฮะ เรื่องติวผมก็ติวนะผมไม่ได้ตัดต่ออย่างเดียวนะฮะผมก่อนตัดต่อผมติวนะฮะผมติวไปตัดต่อไปนะฮะระหว่างรอ render ผมก็นั่งอ่านนั่งอะไรก็ของวิชา linguistic ไอวิชา sociolinguistic อะไรนี่ก็ รู้เรื่องแล้วนะฮะผมรู้เรื่องแล้วนะฮะว่าอาจารย์ก็บอกก่อนไงว่าเขาจะสอบเรื่องอะไรนะฮะก็ อาจจะรู้เรื่องแล้วแหละว่า มันต้องทำยังไงมั่งมันต้องอะไรมั่งมันต้องอะไรมั่งนะฮะ ก็นั่นแหละฮะพรุ่งนี้ผมคงสอบได้วิชาตอนเช้าวิชาตอนบ่ายผมก็พออ่านไปบ้างแหละแต่วิชาตอนบ่ายไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะ ก็ I am not worry ฮะผมคงทำได้นะฮะนั่นแหละ แต่นั่นแหละฮะนี่ผมคงต้องรีบไปนอนแล้วนะฮะเพราะพรุ่งนี้ต้องเข้าไปในมอตอน 8:30 น พอสอบ 9 โมงไงครับแต่ไอ้แทนบอกว่าควรจะไปอยู่ที่ห้องก่อนสักครึ่งชั่วโมงไม่รู้ไปทำไมนะฮะ <laughs> จ้างมาสอบ 9 โมงใช่เพื่อความมั่นใจนะฮะ นั่นแหละเดี๋ยววันนี้ไปสอบนะครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมนอนกันอาบน้ำก่อนอาบน้ำเสร็จผมนอนกันนะฮะถ้ายังไงก็เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับทำไมกูทำเสียงอย่างงี้วะกูทำเหี้ยอะไรแมว What กูจะพูดภาษาไอ้แคมให้นะยาวสักสิ่ง นี่มันเป็นคืนเดียวกันที่ผมปิดคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับนี่ ตอนนี้คือวันนี่คือเดี๋ยวอะไร เดี๋ยว พูดสิว่าเฮียกูคิดคำไม่ออกอะไรว่ากูจะพูดมาแล้ว เฮียกูถ่ายไหม